ครับ สวัสดีครับ วันนี้World of Tanks นะครับ ก่อนวันนี้จะมา แนะนำเกี่ยวกับระบบตรวจจับ แบบใหม่ของWorld of Tanks นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็ ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป จากแต่ก่อนเหมือนกันนะครับ ไปเยอะมากนะครับ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราอยู่หลังที่กำบังนะครับ คือถ้าอย่างเราแอบหลังก้อนหินเนี่ยครับ แล้วก็หรือว่าหลังตึกเนี่ยครับ แล้วก็คือแบบ ป้อมผู้การเนี่ยครับ มันไม่พ้นตึกอะไรไปเนี่ยครับ มันจะมองไม่เห็นครับ คือถ้าอย่างเราหลบหลังรถคันเนี่ยครับ คือเราก็จะมองเห็นแค่ทางนี้นะครับ ทางซ้ายทางขวาเนี่ย แต่จะไม่เห็นข้างหน้านะครับ สมมุติว่านี่เป็นก้อนหินที่สูงๆนะครับ บังป้อมนะครับ แต่ถ้าเป็นรถธรรมดาก็เห็นนะครับ หรือว่าเป็นตึกอะไรเงี้ยครับ คือเราจะมองไม่เห็น แต่ว่าข้าศึกอาจจะเห็นเราอะไรเงี้ยครับ ทำให้เวลาแบบ เราไป เจอข้าศึกอะไรเงี้ยครับ แล้วมันหายไปจากแผนที่เนี่ย แล้วเราจะออกไปตรวจสอบข้าศึกอะไรเงี้ยครับ เราต้องขยับรถออกมา ขยับรถออกมาอะไรเงี้ยครับ ให้ป้อมผู้การออกมานะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับ แต่ว่า ตอนหลังระบบนี้ได้ถูก เปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขไปใหม่นะครับ เป็นระบบ check point แทนนะครับ ก็คือจะมีจุด check point หลักๆ ก็คือ มีด้านข้างนะครับ ด้านข้างอยู่ประมาณกลางรถเลยครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็จะอยู่ใต้ท้องครับ อยู่ใต้ท้องช่วงข้างหน้านะครับ แล้วก็ช่วงโคนป้อมปืนเนี่ยช่วงโคนปืนเนี่ยครับ ช่วงโคนของปืนเนี่ยครับ เป็นระบบตรวจสอบแล้วก็ป้อมผู้การครับ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันครับ อยู่ข้างซ้ายเนี่ยครับ ทำให้แบบ เวลาเราไป หลบหลังพุ่มไม้หรืออะไรเงี้ยครับ คือถ้าเราหลบหลังพุ่มไม้แล้วมันมิดนี้เลยนะครับ คือข้าศึกมันก็มองไม่เห็นนะ จะมองไม่เห็นเรา แต่ถ้าสมมติ ไอ้พุ่มไม้เนี่ยมันบังมิดจริง แต่ว่ามันมีช่องโหว่ตรงเนี้ยครับ คือข้าศึกมันมองเห็น มันก็จะมองเห็นเราอีกเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูหน่อยเนี่ยว่าจะหลบไง แต่ว่าพอเราหลบ หลังตึกหลังพุ่มไม้อะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าข้าศึกที่มาจากด้านข้างหลังพุ่มไม้เนี่ย คือมันจะเห็นด้านข้างเรา ก็จะตรวจเราเจอเหมือนกันนะครับ คือถ้าเวลาเราหลบเนี่ยนะครับ เหมือนกันครับ ทั้งสองด้านนะครับ คือข้างหน้าบังมิดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ด้านข้างไม่มิดนี่คือมันก็มองเห็นนะ มองเราเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า check point ด้านหลังไม่มีนะครับ เวลา <laughs> เหมือนกับจะให้โอกาสอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแบบเวลาหลบหลังก้อนหินถ้า check point ด้านข้างเนี่ยมันหลบหลังตึกไปแล้วเนี่ย คือมันก็ไม่เห็นนะ ใครวิ่งมาก็ไม่เห็น จะไม่เห็นด้านหลังเราครับ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำให้แบบ เทคนิคการ spot เนี่ยอาจจะ การชี้เป้าเนี่ยจะยากขึ้นนิดนึงครับ แต่ว่าสำหรับรถหนักจะค่อนข้างปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับรถที่บู๊กันอะไรเงี้ยครับ คือว่าปกติเราต้องออกไปดูรถข้าศึกอะไรเงี้ย ต้องออกไปทั้งคันอะไรเงี้ยครับ แต่นี่เราก็พยายาม ไม่ต้องออกไปเยอะคือให้โคนปืนมันออกไปแค่นั้นเองครับแล้วก็กลับเข้ามาดูเพราะปกติมันต้องออกทั้งคันให้ป้อมผู้การเห็นนะครับมันถึงจะมองเห็น ทำให้รถที่แบบป้อมอยู่ข้างหลังอย่างคันเนี้ย GR15 เนี่ยครับหรือว่า FV215B อะไรพวกเนี้ยครับป้อมอยู่ข้างหลังมันลำบากนะครับ มันค่อนข้างเสียเปรียบครับนี่เราก็โผล่ป้อมไปออกไปแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องให้ป้อมผู้การโผล่ไปครับอันนี้เดี๋ยวมาลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็บุกเข้าเมืองครับเพราะว่าข้าศึกมีรถหนักมาพอสมควรเลยครับ มี <laughs> ขอพิฆาตรถถังด้วยของเราก็มี 215B ครับแล้วก็มี E4 T30 อะไร รถหนักเรากิ๊กก๊อกมากครับส่วนมากจะเน้นรถเบามากกว่าครับพวกเกาะบางครับ ก็วิ่งมาจุดนี้จุดประจำครับ จุดนี้เป็นจุดประจำครับก็เดี๋ยววิ่งเข้าจุดไปครับ <laughs> วิ่งเข้าจุดไปครับ ก็อาศัยว่าวิ่งมาเร็วกว่าครับก็ออกไปดูได้เห็นไหม ครับ ก็จะใส่ผมจะใส่กระสุน HE ไว้ก่อนครับเพราะว่าเน้นยิงไวไว้ก่อนครับทำลาย แบบ ความเสียหายที่ทำอะไรเงี้ย เห็นไหมครับปกติถ้าแบบออกไปยิงออกไปดูอะไรเงี้ยครับเราจะออกแบบนี้กัน ส่วนมากนะครับบางคันจะทำ SS ออกไปแต่ สำหรับผมไม่ SS ค่อนข้างมีจุดอ่อนมันก็จะใช้วิธีโผล่หน้าออกไปครับปกติจะโผล่ไปดูอย่างนี้นะครับซึ่งจะโดนยิงที่ล้อโดนอะไรเนี่ยครับเพราะมันจะโผล่ล้ำไปข้างหน้ามากแล้วก็ตอนนี้จะใช้เทคนิค ให้ดูใหม่นะครับ เป็นเทคนิคที่แบบ การออกไปยิงเห็นไหมครับสังเกตค่าศึกหายไปแล้วนะครับ E5 อะไรพวกนี้ก็คือตอนนี้ผมก็รอโหลดกระสุนเสร็จก็คือเห็นไหมครับก็คือจะตั้งไว้อย่างเงี้ยครับตั้งปืนไว้เห็นไหมครับ นี่เรามองเห็นแล้วก็ยิงไปครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าโหลดกระสุนไม่เต็มนะครับไม่พร้อมยิงไม่ต้องออกไปครับ บางทีเสียจังหวะอันนี้ก็กระสุนโหลดเนี่ย ก็เห็นไหมครับคือตอนเนี้ยเดี๋ยวสักพักนึงมันจะหายไปก็คือเรามองไม่เห็นละก็ผมจะใช้วิธีที่บอกนะครับก็คือเทคนิคการสปอตของแพทใหม่นี้นะครับก็คือชี้ปืนไปแนวตรงๆนี้เลยครับวิธีล็อกปืนก็คือกดคลิกขวาครับค้างไว้นะครับ ล็อกปืนตรงแล้วก็ค่อยๆดันรถออกไปแค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับจะปลอดภัยกว่าครับอันนี้โดนกระสุนทอง E75 ไป เอาคืนครับเอาคืน เอาคืนครับ นี่ครับก็รอโหลดอยู่ครับ รอโหลดมันบุกกันเข้ามาแล้วครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> โดนกันไป รถหนักมากันเต็มครับ เห็นไหมครับก็ผมจะชี้ปืนไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่แบบเผื่อนี้ออกไปคือจะใช้จุด check point ของรถเราแล้วซึ่งอยู่ที่โคนปืนเนี่ยทุกคันเลยนะครับ เพื่อเอาไปสอดแนมชี้เป้านะครับ ให้เราเห็นเลยไม่ต้องออกไปทั้งคันนะครับ ก็ <laughs> เจอ E5 ครับ E5 นี่จุดอ่อนก็อยู่ป้อมผู้การนะครับ ป้อมผู้การนะครับ <laughs> ยิงซะนี่เนี่ย ก็น่าจะ พอเข้าใจกันบ้างนะครับ ว่า วิธีการสปอตของภาคนี้เป็นไงครับ T10 นี่โหเข้ามาบวกเลย กะเข้ามาวนบวกเลยครับ <laughs> กะเข้าวนบวกโอ้โห โดนซะ <laughs> ซ่อมหมดเลยครับ <laughs> ซ่อมหมดเลยครับ ทุกอย่าง <laughs> นี่ ยิงเสร็จโหลดหนีครับ ทีมข้าศึกมานี่ก็รถหนักเราก็มาช่วยครับ ก็หนีไป ก็ ตอนนี้ก็ จะเก็บ E5 ก่อนนะครับ แต่จังหวะไม่มีครับ ก็เก็บ E3 ก่อนครับ จุดอ่อนอยู่ใต้ท้องครับ เกือบทุกคันเลยครับ และยิ่งเป็นรถพิฆาตนี่โอ้โห ยิงเข้าแน่นอนอยู่แล้วครับ ใช้ความชัวร์ครับ สามมันก็รีโหลดไปครับ <laughs> เราก็รอโหลดเสร็จอยู่แต่ E3 มันยิงมาแล้วครับ มันยิง 215B ไปเพราะนั้นมันกำลังโหลดครับ โหลดมันหนีครับ ไอ้นี่มันคนนี้ก็เล่นเป็นนะครับ เขาก็พยายามเอาหน้าซุกนะแต่ ซุกไม่รอดครับ <laughs> E5 ก็จะเข้ามาเก็บครับ <laughs> โดนเรียบร้อยครับ ทีมเราจ้องอยู่แล้วครับ เจอเทียร์8จอยสอยไปครับ อันนี้ก็เหลือ E75 ครับ E75 140 จะเข้ามาบนครับ <laughs> แต่เห็นก่อนครับ ดักปืนรอเลยครับ พยายามดูแผนที่ไว้บ่อยๆนะครับ เวลาที่ไม่เจอข้าศึกอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าในแผนที่บอกอะไรเราได้ค่อนข้างมากนะครับ ก็ เจอหันข้างให้ดีเนี่ยเรียบร้อย วิ่งไป <laughs> EC โอ้วิ่งเข้ามาหลบก่อนครับ มันแบบ ไม่เป็นไรครับ มันยิงไทเกอร์ไปเราไปล้างแค้นให้ ไทเกอร์ <laughs> นี่ครับ เล็งเท้าเลยครับ ยิงเข้าแล้วมันล็อกเท้าเลยครับ คือมันซ่อมตีนเปิดโอกาสให้เร็วปาดเข้าไปบนครับ เพราะว่า E4 นี่คือปืนมันหันได้ครึ่งคันแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยครับ ติดธงชาติไทยด้วยครับ ยิงคนไทยนี่แม่งสนุกดีว่ะ ยิงคนไทยนี่หนุกกว่ายิงพวกอินโดเวียดนามแล้ว ไม่รู้เป็นไร ก็ <laughs> เดี๋ยวอีกคันครับ T30 ครับหันป้อมให้ครับ ขอเต็มเต็มเลย <laughs> เรียบร้อยครับ ก็ <coughs> อันนี้ก็น่าหวังว่าคงจะเข้าใจระบบที่ได้เอาเข้ามาใส่ไว้ในเกมใหม่นะครับ คือระบบที่ว่านะครับ ระบบ check point นะครับ ยังไงลองไปศึกษาวิธีดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่ครับ